และแล้วก็มาถึงกับ EP สุดท้ายของทริปพิษณุโลกกันนะครับ ซึ่งผมก็เลือกที่นี่กับนาข้าวคาเฟ่ คาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางทุ่งนา ตั้งอยู่ที่ตำบลพายชุมพล ซึ่งที่นาข้าวคาเฟ่เขาจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9:30 นถึง 1 ทุ่มตรงเลยนะครับ สำหรับร้านนาข้าวคาเฟ่ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ loft ตัวตึกของร้านจะทำด้วยอิฐ และก็มีทางเดินรอบๆอาคารที่ทำด้วยไม้ไผ่ ให้เราเดินชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆได้ด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่เขาก็มีถึง2โซนด้วยกัน ก็คือโซนห้องแอร์และก็โซนด้านนอกนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกกันตามสะดวกเลย งั้นตามผมไปดูโซนห้องแอร์ก่อนนะครับ ถ้าใครขี้ร้อนแล้วก็โซนนี้ครับแนะนำเลยครับ เย็นเฉียบ และจุดที่สั่งอาหารก็จะอยู่ในโซนห้องแอร์นี้นะครับ งั้นผมขอสั่งอาหารแป๊บหนึ่งนะครับ และโซนห้องแอร์เขาจะแบ่งเป็น2ชั้น ชั้นล่างไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหาร ส่วนชั้นบนก็จะมีจัดจำหน่ายเสื้อผ้าและเครื่องประดับ ระหว่างรออาหารเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ นี่ครับชั้น2ถ้าเพื่อนๆอยากได้เสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับชิคๆเก๋ๆก็ขึ้นมาอุดหนุนกันได้นะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของโซนห้องแอร์นะครับ ก็คือเขาจะทำเป็นกระจกรอบตึก เราสามารถนั่งดูวิวผ่านกระจกจากภายในห้องแอร์ได้เลย หลังจากที่ดูโซนห้องแอร์กันไปแล้ว ก็จะพาไปพบกับอีกหนึ่งโซนก็คือโซนด้านนอก ที่จะมีที่นั่งเป็นซุ้มๆ ถ้าใครชอบธรรมชาติแล้วก็ต้องมานั่งโซนนี้นะครับ อาจจะร้อนนิดนึง แต่ก็แลกกับที่จะได้วิวทุ่งนามาทดแทนกัน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ก่อนที่จะพาไปนั่งที่ซุ้ม ก็จะขอพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ พร้อมที่จะดำไปกับผมหรือยัง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ถ้าพร้อมแล้วไปเดินดูบรรยากาศพร้อมกันเลย ที่นั่งด้านนอกก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่ แต่ละซุ้มก็ห่างกันพอสมควร ให้รู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวได้อย่างดีเลยครับ เสียดายอยู่นิดนึงนะครับ วันที่ผมไปเป็นช่วงที่นาข้าวยังไม่โตเต็มวัย ทำให้ไม่เห็นทุ่งนาสีเขียว แต่ถ้าเพื่อนๆมาช่วงที่นาข้าวโตเต็มวัยแล้วก็รับรองจะเห็นนาข้าวที่เป็นสีเขียวอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวมานะครับ เราก็มาแวะอะไรกินกันบ้างกับที่นี่เลย นาข้าวคาเฟ่ครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางทุ่งนาอันเขียวขจีนะครับ มีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซนด้านนอกที่จะเป็นซุ้มๆๆๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเป็นซุ้มก็จะมีพัดลมให้นะครับ ส่วนอาหารที่เราสั่งก็นี่ครับ อันแรก น้ำสตรอเบอรี่ปั่นแอปเปิลเขียวปั่นแก้วละ 75 บาทครับ ส่วนอันนี้ ทะเลลวกจิ้ม 119 บาทครับ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล 129 บาทครับ แล้วก็เราเป็น ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี่นะครับผม 89 บาท แล้วก็เอ็นข้อไก่ทอดครับผม อีก 89 บาทครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ อันนี้อันแรกครับ แอปเปิลเขียวปั่น เปรี้ยวสดชื่นนะครับ กินแล้วสดชื่นความ fresh ขึ้นมานะครับ อันที่สองครับ ทะเลลวกจิ้มของกุ้งครับ จิ้ม กุ้งสดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เด้งอร่อย นี่ไก่นะครับกินข้อไก่ นะครับ ฟังเสียงครับ กรอบแน่น สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับ ให้ทะเลมาเยอะนะครับมีกุ้งมีปลาหมึก รสชาติดีเลยครับเผ็ดกำลังดีครับอันสุดท้ายนะครับอันนี้ เส้นใหญ่คั่วไก่ครับ นี่ครับ ไม่ต้องจิ้มนะครับขอจิ้มเลย หอมกลิ่นคั่วของกระทะนะครับงั้นเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลยนะครับ อร่อยไม่อร่อยดูกันเอาเองเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับทริปพิษณุโลก ถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็ตามมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ก็ขอฝากช่องเสาร์อาทิตย์ไม่ติดบ้านด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยว EP หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใบไม้ข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่าใบต้นผึ้ง ซึ่งถ้าใครมาขอพรและสมหวังแล้วก็จะใช้ใบต้นผึ้งในการแก้บนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่แล้วก็มาใช้ใบต้นผึ้งแก้บนได้เลย แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่ห้ามผู้หญิงเข้านะครับ ให้เข้าแต่ผู้ชายนะครับแต่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อครับ